ไม่ ไม่กินเขาบอกว่าไม่กิน
อ้าปาก อ้าปาก อืม ไม่กินเหรอ
อืม
อืมอืมอืม ใจเย็นนะหายตกใจหายตกใจนะหายตกใจนะ
ไม่ต้องมาจับ
ใจนะ
อืม
ไหนดูสิเจ้าตัวเล็กมีแผลตรงไหนหรือเปล่า
โอ๊ยนี่ ไอ้
อยู่นิ่งๆนะ
แกจะมาจับฉันแหกแบบนี้โอ๊ยปล่อยนะ
ทะลึ่งมาแหกแขนฉันทำไม นี่เอ้ยน่าเกลียดปล่อยฉัน นะ นี่บ้าฉันเป็นผู้หญิงนะ
ไอ้โอ๊ยโอ๊ยจับเบาๆโอ๊ยแสบอ่ะ
แผลเลย
อืม
เดี๋ยวใส่ยาให้นะแป๊บนึง
ไม่เอา ใส่ยาเลยเหรอ
กลัวเหรอ
อ่า
ฮะ
ไม่ไม่ใส่ยาได้ไหมอ่ะโอ๊ย
นี่มา
ไม่เอาฉันกลัว
อย่าดิ้นนะ
มันแสบนะ โอ๊ย แสบอ่ะ โอ๊ยแสบอ่ะ
อย่าดิ้นสิอย่าดิ้นอย่าดิ้นอ้อ
แสบ โอ๊ย
เห็นไหม ไม่แสบเสร็จแล้ว เห็นไหมง่ายนิดเดียวเอง
นายนี่มัน น่าคุ้นๆ
นะมา มานี่มาเป่าให้มา
นึกออกแล้ว
คนเขาตั้งใจมาขอโทษดีๆหัดมีมารยาทบ้างสิ
นาย นายเป็นแฟนยายน้องออนนี่นา ปล่อยฉันนะปล่อยฉันแบบนี้ไม่ต้องมายุ่งกับฉันไม่ ไม่ต้องมายุ่ง ไม่ต้องมาจับฉัน
ดื้อจังเลยเจ้าตัวเล็กนี่อืมเดี๋ยวขาหักนะ
ปล่อยสิ ปล่อย
ดิ้นเยอะๆ
ไม่ต้องมาลูบ ไม่ต้องมาแตะตัวฉันปล่อย
ดิ้นเก่งแบบนี้ หิวใช่ไหมเนี่ยหืม
ไม่หิวไม่หิวปล่อย
ไปเดี๋ยวไปหาอะไรกินเกาะวันนี้ หิวใช่ไหม
ไม่หิว
มา จะอะไรให้กินจะได้ไม่ต้องโวยวาย
นี่ฉันบอกว่าไม่กินไง
อืม
ไม่ ไม่กินเขาบอกว่าไม่กินกินนะ
อ้าปาก อ้าปาก อืม ไม่กินเหรอ
อืม
อืมอืมอืม ใจเย็นนะหายตกใจหายตกใจนะหายตกใจนะ
ไม่ต้องมาจับ
หายตกใจนะ ใจนะ
เฮ้ย
ไม่เคยมองเห็นตัวเอง
บ้าเหรอ นายมีแฟนแล้วนะ
ไม่เคยซึ้งกับเพลงไหน
มานี่ดีกว่ามา
นายจะพาฉันไปไหนอะ
ไม่เคยเหงา
ฮะไปไหนอะ
ไม่เคยต้องคิดถึงใคร
เดี๋ยวฉันจะอาบน้ำนะ
อาบน้ำ
เคยมองใครใน
อืม
อืม
แต่ฉันจะเปิดประตูทิ้งไว้
สายตา
ห้ามบินหนีไปไหนนะ
เคยมองหา
ฮะ
ความรัก
อาบน้ำต้องปิดประตูด้วยสินี่เดี๋ยวก่อนปิดประตูสินายต้องปิดประตูจ้ะ
ไม่เข้าใจ เคยรู้จัก ต้องรักใคร จนวันนี้
คุณแม่น่าเกลียดคนบ้าอาบน้ำก็ไม่ปิดประตูเราไหนดูสิปิดยัง
ได้ เจอ สักครั้ง คนที่ทำให้ฉันมีความหวัง แอบหวัง ว่าเธอจะเป็นรักแท้อาจเป็น
เฮ้ย ลาลา ไม่เอาสิ อายบ้างสิอายบ้างอายบ้างอายบ้าง
ที่ฉันรอคอยมาแสนนาน อาจเป็นคนนี้ที่เฝ้าตามหา ที่ฉันรอคอยมาแสนนานคนที่รักฉัน และทำให้ฉันรักทั้งหัวใจ เอาให้ความรักฉันบอยบินไปหาเธอ ให้ใจไปเธอ